สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ว่า ระยะที่เราควรจะใส่ยาเนี่ย เราใช้ยาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ควรจะใส่ช่วงเวลาไหน ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขึ้นตัวยาให้นะครับ ว่าเราควรจะใส่ตอนไหน และเอายา สูตรในคลิป ของนาปัง มาใช้ในนามะลิ โดยการใช้คลิปที่ผมขึ้นให้นี้เป็นตัวไหนบ้าง ย้อนกลับไป เอาสูตรยาข้าวปังนะครับ มาใช้ข้าวปีได้ เราจะแบ่งสูตรนาข้าวปัง นะครับ ดังนี้นะครับ สูตรแรกเนี่ย มันจะเป็นสูตรข้าว นาปีนะครับ ก็คือเหมือนที่ผมบอกว่านาปีเนี่ย มันเป็นข้าวไวแสง เป็นข้าวที่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินแล้วจะได้รวงได้ผลผลิตดีขึ้นนะครับ มันไม่ได้จะเป็น มะลิที่ใส่ยาใส่ปุ๋ยเกล็ดแล้วจะได้ผลผลิตเยอะขึ้นนะครับ ไม่ใช่ มะลิเนี่ย เป็นสายพันธุ์ข้าวที่เมล็ดเยอะ นะครับ ผลผลิตเยอะเมล็ดเยอะอยู่แล้ว แต่คุณ จะอัด น้ำนมเข้าเมล็ด นะครับ คุณฟังดีๆนะครับ คุณจะอัดน้ำนม เข้าเมล็ด ช่วงตุลายังไงไม่ให้ข้าวล้ม คุณฟังดีๆนะ ผมไม่ได้ให้คุณไปสร้างเมล็ดอ่อน ให้เยอะที่สุด แต่ผมกำลังจะบอกว่าคุณจะสร้างน้ำนมในเมล็ด นะครับ ช่วงตุลา ให้ข้าวมีเมล็ดที่เต็มและข้าวไม่ล้มได้ยังไง เนี่ย คุณตอบผมไม่ได้ คุณก็ไม่จบหรอกครับ เรื่องข้าวปี ข้าวปีหรือว่ามะลิหรือว่าไวแสงเนี่ย คุณแก้ปัญหาข้าวล้มไม่ได้ คุณก็ไม่มีทางได้ผลผลิตเกินตัน นะครับ ปุ๋ยรอบที่หนึ่ง ผมจะแนะนำว่า สำหรับคนที่ ข้าวงาม ดินดี ดินสวยนะครับ แค่โดนฝนข้าวก็งามใบก็เฟื้อนะครับ ถ้าท่านไหนเป็นเหมือนที่ผมพูดตรงนี้ ให้ไปใส่ปุ๋ยสิงหารอบที่หนึ่ง นะครับ คุณฟังถูกแล้วครับว่าใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่ง เดือนสิงหานะครับ และทำไงต่อ ใส่เสร็จ ฉีดยาหนอน นะครับ เสร็จแล้วคุณก็ทิ้งไว้ นะครับ ทิ้งไว้ สามสิบ วันนะครับ สิงหาแล้วก็ไปกันยา ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า กันยาเนี่ย คุณจะต้องใส่ปุ๋ยรับท้องนะครับ สูตรอ่ะผมบอกเลยว่าตัวหน้าเนี่ยลดได้ลดตัวท้ายเนี่ยเยอะๆนะครับคุณจะ mix ยังไงก็ได้จะใช้ระบบ ในโทรศัพท์ mix ยังไงก็ได้นะครับแต่ผมจะบอกคุณไว้หนึ่งอย่าง ยูเรียสองลูก คุณจะได้ค่ายูเรียสี่สิบหก ยูเรียลูกเดียวคุณจะได้ค่ายี่สิบสาม นะครับ หนึ่งร้อยโลเนี่ยคุณจะได้ค่าปุ๋ยแค่แปดสิบ นะครับอีกยี่สิบเนี่ยมันจะเป็นดินเป็นสารเติมแต่ง นะครับที่เขา ไม่มีใครเขาใส่เนื้อปุ๋ยให้คุณเต็มร้อยหรอกครับ นะผมจะบอกให้ ส่วนยาเนี่ยหลังจากคุณใส่เสร็จแล้วคุณก็จะฉีดตอนสิงหา แล้วก็ไปฉีดตอนใส่ปุ๋ยรับท้องกันยานะครับ จบแล้วเนี่ย คุณก็รอข้าวกัดหางปลาทูฉีดออติว่านะครับเพี้ยกระโดด แล้วก็หนอนม้วนใบหนอนกอนะครับสามรอบแล้วนะฉีดยาสามรอบแล้วนะ ฟังดีๆนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายหลังจากข้าวออกรวง ฉีดอาโมเล่ ทั้งหมดสี่รอบนะครับคือยาแมลง นะครับก็คือ สิงหาหนอนกอนะครับ ฟังไม่ผิดครับ กันยาหนอนกอ นะครับ ตุลา กัดหางปลาทูนะครับก็คือ ออติว่านะครับแล้วก็รอบสุดท้าย อาโมเล่นะครับออกรวงแค่นี้เองครับ พฤศจิกามจะไล่เดือนพอดีข้าวคุณจะมีสี่เดือน นะครับสาม หก เก้า สี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบวันพอดีออกรวงนะครับเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยยี่สิบวันพอดี เราจะทำมะลิยังไงก็ได้ให้มันอยู่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับ แล้ว คนที่ปลูกก่อนสิงหาล่ะ ก็นี่ไงครับกำลังบอกอยู่ว่า ให้คุณบ้าแต่เรื่องหญ้า บ้าแต่เรื่องเพี้ยไฟนะครับ หญ้าเพี้ยไฟ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ ถ้าท่านมีน้ำ อะบาแมกตินดินชื้นหรือมีน้ำให้ฉีดอะบาแมกตินในขนาดดินที่ชื้นหรือว่ามีน้ำ ผสมกับยาฆ่าหญ้าผสมกับไทมีท็อกแซมเลยก็ได้ นะครับเพราะอะบาแมกตินเนี่ยมันมีชนิดวิ่งในน้ำวิ่งในดินได้นะครับ คุณถามร้านยาเลยว่าเราต้องการอะบาแมกติน ที่วิ่งในน้ำได้นะครับเราไม่ได้ต้องการอะบาแมกตินแบบ ปกตินะครับอะบาแมกตินเนี่ยบ้านผมเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะครับคือวิ่งในน้ำได้ กับอะบาแมกตินแบบธรรมดานะครับวิ่งในน้ำจะแพงหน่อยแต่ฉีดแล้วเนี่ยมันจะวิ่งได้นะครับในดงในดินน่ะ ก็คือฆ่าหอยได้ฆ่าปูได้นะครับ ฆ่าพวกแมงกุดจีแมงกุดชอนได้นะครับ ก็จะทำให้พวกนี้เบาลงนะครับในการทำลายข้าว ส่วนช่วงแรกเนี่ยที่ผมบอกว่า คุณฉีดยาฆ่าหญ้า เพราะอะไร นะครับทำไมผมถึงแนะนำว่าลูกพุมีสักขนาดอันนี้คือลูกพุแล้วกันนะครับอันนี้คือต้นข้าวคุณนะ ลูกพุขนาดนี้ครับขนาดครึ่งต้นข้าวเนี่ยคุณต้องฉีดยาฆ่าหญ้านะครับในเที่ยวที่หนึ่ง ฉีดแล้วข้าวอานข้าวแจ้คุณอย่าเครียด ก็ให้มันแจ้ให้มันอานไป เราใส่ สองดี สี่ดี หรือหมาแดงเพื่ออะไรเพื่อให้ข้าวมันเหลืองอานนี่แหละครับ เพื่อให้ข้าวมันอ่อนแอเพื่อให้ข้าวมันโซเพื่อให้ข้าวมันโทรม เพราะอะไร เพราะเราอยากให้มันไปโตตอนสิงหาครับ เราไม่ได้ต้องการให้มันโตช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาเราไม่ต้องการให้มันโตแบบนั้น นะครับเราต้องการแค่ว่า พฤษภาหว่านเสร็จโดนฝนนะครับ มิถุนาแล้ง นะครับกรกฎาโดนฝนมั่งแล้งมั่งนะครับและเราได้ต้นรักษาต้น ให้มีมากกว่าหญ้า นะครับรักษาต้น ให้สูงยาวแต่ไม่เฟื้อใบ รักษาต้นให้แจ้และหนีน้ำได้นะครับ เสร็จแล้วหลังจาก สิงหาปั๊บเนี่ย ฝนจะเริ่มมาน้ำจะเริ่มมีตอนสิงหา คุณก็อัดปุ๋ย เพื่ออะไรเพื่อหนีน้ำท่วมครับ ส่วนท่านมามิถุนาน้ำมามิถุนานะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมข้าวคุณไม่ต้องอัดปุ๋ยเลยนะครับคุณรอ ข้าวมันโตหนีน้ำได้ตลอดครับข้าวมะลิเนี่ยยิ่งฝนตกมันก็ยิ่งหนีน้ำมันไม่มานะจมน้ำให้พวกท่านเห็นหรอกครับข้าวมะลินอกจากน้ำมันจะท่วมปากพวกท่านนะครับ ถึงจะตายนะครับมะลิบางทีอาจจะไม่ตายด้วยนะครับผมจะบอกไว้เลย ถ้าคนที่ทำมะลิจริงๆจะรู้ว่ามะลิมันอึดนะครับยิ่งคนทำพฤษภา นะครับมิถุนากรกฎาใครที่ทำสามเดือนตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยเขาเรียกว่าต้นปีเนี่ยสามเดือนเนี่ยข้าวมันตายยากนะครับตายไม่ค่อยตายนะครับแต่กอดีกอใหญ่นะครับถึงได้บอกว่าหวานบางๆได้ หลังจากปลายเดือนกรกฎานะครับสิงหาปลายเดือนสิงหาคุณต้องหว่านหนา และข้าวไม่ค่อยจะมีเวลาให้คุณแตกกอให้คุณมานั่งตัดใบเล่นแล้วครับคุณต้องบำรุงให้ถึงที่สุดแล้วนะครับเพื่อจะเอาผลผลิต นะครับผมไม่รู้หรอกว่าคนไหนจะสอนคุณยังไงแต่ผมสอนในหลักการจากประสบการณ์สอนจากสิ่งที่ผมได้ลองผิดลองถูกนะครับ คุณจะว่ายังไงผมผมไม่รู้หรอกครับแต่ผมบอกเลยว่าแถวบ้านผมเนี่ยผมเป็นคนที่ถ้าผมเจอคนที่ ทำนาเนี่ยผมจะบอก บอกทุกคนแหละครับ คุณไถคุณไถคุณไถสองรอบแต่ผมยังบอกเขาเลยนะครับว่าทำไมเราไม่ไถรอบเดียวแล้วก็ทำเลย น้ำบ้านเราเนี่ยหรือว่าน้ำบ้านผมเนี่ยอยู่ภาคกลางเล้าขวัญเนี่ยน้ำบ้านผมจะมาตอนสิงหากันยาถูกไหมครับทำไมเราไม่ไปปลูกสิงหาเลยล่ะทำไมเราไม่ไปปลูกปลายกรกฎา ทำไมเราไม่ถูกไม่ปลูกกลางกรกฎาแต่ทำไมเราถึงไปปลูกเข้าพรรษา หรือว่าปลูกก่อนเข้าพรรษา แล้วมันก็ตายแล้งแล้วพวกท่านก็มาแก้ปัญหาผมจะพยายามบอกทุกคนแบบนี้ว่าอย่ารีบปลูกสิน้ำมันยังไม่มีเลยปลูกไปมันก็ตาย นะครับยาปุ๋ยใส่ตามนี้สิใครฟังก็ได้ดีใครไม่ฟังก็แล้วแต่นะครับผมก็บอกจากสิ่งที่ผมทำแล้วก็ลองนะครับเชื่อคุณก็เชื่อเพราะว่าผลงานผมก็มีให้เห็นมีให้ดูแล้วผมก็ทำให้พวกท่านดูแล้ว ก็ตามมานะครับฉะนั้น ถ้ายังเดินในแนวทางพวกท่านก็เดินต่อไปนะครับแล้วก็ อาจจะฟังคลิปของผมเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็ เรียนรู้ สักวันเผื่อท่านจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ลองคิดอยากจะ ทำในแบบที่ผมทำอยู่บ้างนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่า ช่วงที่เราจะฉีดยาเนี่ย เราจะฉีดตอนไหนนะครับฉีดกี่รอบผมบอกเลยว่าเราจะฉีดช่วงสิงหา นะครับเอางี้เอางี้เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับ ที่ผมขึ้นให้นี่คือยาฆ่าหญ้านะครับชุดแรกที่ผมแนะนำว่าให้ฉีดช่วง แรกนะครับประคองไว้นะครับแล้วก็รอนะครับรอน้ำรอฝนนะครับฉีดเสร็จก็ปิดหัวคะนารอน้ำรอฝนนะครับ แล้วก็ไปเริ่มกันใหม่ตอนสิงหาเลยครับ นะครับสิงหาเดี๋ยวผมก็จะขึ้นยาให้นะครับฉีดตัวนี้อย่างนี้แล้วคุณก็ไปศึกษาจากคลิปนั้นต่อเอานะครับแต่มันอาจจะเป็นข้าวเตี้ยนะครับเพราะว่าข้าวปีเนี่ย ผมยังไม่ได้ซื้อยานะครับเดี๋ยวผมซื้อผมก็จะถ่ายคลิปส่วนใหญ่จะตามกันอยู่แล้วนะครับตามกันมาเลยเดี๋ยวผมก็ซื้อยาไล่ตามกันไปแหละครับแต่อาจจะทำคลิปเผื่อไว้ก่อนนะครับ ฉะนั้น ช่วงแรกเนี่ย ถ้าใครมีนาเป็นแบบที่ผมกำลังจะพูดอยู่อันนี้นะครับไอเรื่องที่พวกอันนี้คือนาปกตินาที่ขังน้ำได้อะไรปกติอันนี้คือจบคลิปท่านแล้วนะครับจบแล้วอันนี้เดี๋ยวเราเจาะประเด็นเข้ามาสำหรับคนที่นาดินดอนกันมั่ง นาดินดอนหว่านเสร็จคุมแห้งด่วนเลยนะครับคุณต้องคุมแห้งนะครับ ก็คือนาดอนดอนแบบไหนดอนคือดอนดินทรายดินร่วนดินเก็บน้ำไม่อยู่ดินไม่สามารถที่จะขังน้ำได้ดินไม่สามารถที่จะอยู่น้ำเลยแม้แต่น้อย ดินที่พูดง่ายๆว่าหว่านปุ๋ยยังลำบาก นะครับดินที่ฝนทิ้งช่วง สิบถึงยี่สิบ วันก็ตายแล้งนะครับพูดง่ายๆก็ให้ทุกท่านหว่านข้าวฉีดคุมแห้งเลยนะครับ เสร็จแล้ว ทำใจนะครับขอให้ฝนตกเร็วๆนะครับทำใจ ขอให้ฝนอย่าทิ้งช่วง นะครับทำใจไว้ก่อนเลยนะครับสองเรื่องนี้ เสร็จแล้วหลังจากฝนตกดีฝนไม่ทิ้งช่วง หญ้าก็ขึ้นข้าวก็ขึ้น ก็ให้ฉีดยาเซตนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกเหมือนเซตปกติเราเลยนะครับเสร็จแล้วท่านก็ทิ้งไว้ แล้วช่วงระยะเวลาที่ผมจะให้พวกท่านใส่ปุ๋ย คือสิงหา นะครับ สิงหาเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยนาดอนแบบไหนนะครับ เพราะในเมื่อนามันก็เก็บน้ำไม่อยู่นามันก็เก็บน้ำไม่ได้ ผมจะบอกงี้นะครับสิงหากันยาเนี่ยช่วงเนี้ยฝนมันจะเริ่มแสๆตกหนักแล้ว กระลุ่ม ตกแสๆคุณใช้โอกาสตอนที่ฝนกระลุ่มนะครับคุณฟังไม่ผิดนะครับว่ากระลุ่มแดดไม่ออก มืดกระลุ่ม นั่นแหละครับช่วงจังหวะนั้นคุณต้องเอาปุ๋ยไปหว่าน ในนาดินทรายดินเก็บน้ำไม่อยู่ครับ โดยใช้สูตรยูเรียหนึ่ง สูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบสองผสมเข้ากันไปหว่านได้เลยนะครับสูตรเนี้ย หว่านตอนที่ฟ้ามืดฟ้าปิด นะครับ หว่านตอนที่ฟ้ามืดฟ้าปิด ดินมีความชื้นจากฝนปล่อยๆบ้างจากฝนหนักมั่งปล่อยบ้างหรือว่าฝนแสวๆหว่านไปเลยครับระยะนั่นแหละ ข้าวจะได้กินครับ ได้กินตรงไหนรู้ไหม มันละลายแล้วเก็บเข้าไปในดิน นะครับ และทำไมเราถึงเลือกช่วงเวลาที่ฟ้ามืดหว่านในเมื่อข้าวยังไม่มีแสงมันจะกินอาหารได้ยังไง คุณเข้าใจไหมครับว่ายูเรียเนี่ยถ้ามันโดนแสงมันจะระเหิดระเหยได้ไว แต่เราหว่านในช่วงอากาศปิด ปุ๋ยมันไม่ระเหยครับเพราะว่าดินมันเย็นอากาศมันเย็น ยูเรียตรงนี้มันจะทำงานร่วมกับยูเรียทางฝน นะครับ ข้าวท่านก็จะได้กินเต็มที่นะครับแล้วก็เย็น เย็นทั้งคนหว่านเย็นทั้งต้นข้าว ข้าวท่านจะไม่น็อกปุ๋ยทานข้าวข้าวท่านจะดีนะครับอันนี้คือเหมาะสำหรับดินทรายดินเก็บน้ำไม่อยู่ตามนี้เลยนะครับสิงหา แล้วก็รับท้องอีกทีหนึ่ง นะครับ จำนวนปุ๋ยที่ผมแนะนำให้ใช้สิบไร่เนี่ยผมจะใช้อยู่ประมาณหกลูกนะครับไม่เกินนั้น ฟังให้ดีนะครับนาปีสิบไร่ผมจะใช้แค่หกลูกนะครับ ก็คือรอบแรกเนี่ยยูเรียหนึ่งนะครับสูตรสอง นะครับรอบสองก็ หรือว่ารอบรับท้องนะครับกันยาเนี่ยผมจะใส่สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับบวกกับสิบห้า ห้า ยี่สิบ หนึ่งต่อสองนะครับแต่ถ้าท่านอยากโลกสวยหรือมโนหน่อยว่าดินทรายเนี่ยดินทรายให้เปลี่ยนเป็นสิบหก สิบหก แปดบวกกับสิบห้า ห้า ยี่สิบครับ ในรอบในรอบรับท้องส่วนรอบแรกก็ยังเป็นยูเรียเหมือนเดิม นะครับตามนี้ อ่ะแล้วเจาะเข้ามาประเด็นต่อ สำหรับนาข้าวที่มีปัญหาดังนี้นะครับคือพี่ครับ ฉีดยาแล้วนะครับ ฝนตกแล้วน้ำมีแล้ว ข้าวแม่งก็แจ้นะครับ ข้าวแม่งก็ตั้งอยู่อย่างเงี้ยครับ แจ้เหลือง แจ้เหลือง นะครับ คือผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะพี่ แต่โดนฝนเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมงอเหมือนที่พี่บอกอะ เราจะทำยังไง ถ้าคนประเภทนี้ผมบอกเลยนะครับ คุณใส่ปุ๋ยเลยไม่ต้องรอกันยา อ๋อไม่ใช่ขอโทษนะครับ คุณใส่ปุ๋ยเลยไม่ต้องรอสิงหา เห็นไหมครับ นางามนะครับ นา นาที่ดินดีดินงาม ข้าวงาม ข้าวสวย ผมจะให้ไปใส่สิงหา ส่วนข้าวแจ้ ไม่ว่าจะโดนฝน โดนน้ำ โดนทุกอย่างดีหมดแล้ว แต่แม่งก็ยังแจ้ คุณต้องใส่ปุ๋ยตามเลยครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบสอง นะครับ ต่อสิบไร่ เนี่ยคุณใส่เลยนะครับ คุณไม่ต้องรอว่า สิงหา คุณไม่ต้องรอว่า ข้าวมันต้องใบตั้ง ไม่ มัน มันตั้งอยู่แล้วพี่ ใบมันจะตั้งอยู่แล้ว ใบมันจะไม่งามไม่เฟื้อ เพราะดินท่านมีปัญหานะครับ หว่านปุ๋ยไปได้เลยพี่ ไม่ต้องรอ เพราะว่าไปถึงสิงหาเนี่ย บางทีใบมันยังตั้ง ไม่ค่อยจะโค้งเลยครับ เสร็จแล้วเราจะใส่ช่วงนี้พี่ใส่ไปเลยนะครับ รอบแรก เสร็จแล้วรอบที่สองเราจะไปใส่กันยาเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนจาก สิงหามาใส่ก่อน สำหรับนาที่ต้นข้าวแจ้แคะแกน ไม่ว่าจะโดนฝนโดนน้ำนะครับ อ่ะ ส่วน นาข้าวดินทรายนะครับ ดินเก็บน้ำไม่อยู่ดินทรายดินดอนนะครับ ดินโคกนั่นแหละครับ พวกอันนี้ก็จะต้องใส่ตอนฟ้ากระหลุ่ม หรือว่าฝนปล่อยๆ หรือว่าพายุเข้านะครับ มรสุมเข้าดีที่สุดนะครับ ส่วนกลุ่มแรก คุณต้องใส่สิงหา เพราะว่าดินคุณดี ดินคุณงามใบแม่งโค้งตลอดนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเจอราน้ำหมาก ถ้าคุณใส่เหมือนสองคน สองคน สองกลุ่มเมื่อกี้เนี่ย นะครับ พินาศนะครับ วันนี้ก็ฝากสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับ การฉีดยานะครับ การใส่ปุ๋ย นะครับ แล้วก็สาระดีๆเกี่ยวกับการดูข้าวนะครับ ว่าระยะไหนยังไง แล้วใส่เดือนไหนยังไง คุณฟังให้จบ แล้วคุณจะรู้ แล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด เจอกันวันฝนตกครับ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่ตกสักเม็ดนะครับ ถ้าตกแล้วเดี๋ยวเจอกันแน่นอน นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้หน่อยนะครับ เกี่ยวกับช่องของผม ชอบก็กดติดตามนะครับ เพราะความรู้ มันมีอีกมากมาย นะครับ แต่ยังไม่ได้เริ่มทำนา ก็ได้แต่มานั่งเล่า เหมือนนั่งโม้ เหมือนนั่งพูดที่ว่าคุณจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ นะครับ ผมก็ทำคลิปไปเรื่อยๆของผม ทำเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมดีใจ ที่พวกท่านได้ผลผลิต ตามที่ผมอยากให้พวกท่านได้ ผมดีใจที่พวกท่านเหลือตังค์ นะครับ จะได้หลุดหนี้หลุดสิน จะได้เดินด้วยลำแข้ง เดินด้วยตัวของตัวเอง ไม่ใช่ต้องไปพึ่งร้านยาร้านปุ๋ย หาข้อมูลถามเขาเอง ถามจากตัวเองเลยครับ เราฉีดอย่างนี้ เราใช้อย่างนี้ จดไว้ บันทึกไว้ แล้วก็เรียนรู้กับนาตัวเอง เรียนรู้กับนาเช่า เรียนรู้จากนาคนอื่น หรือว่านารอบข้าง เพราะความรู้ทั้งนั้นอยู่ในนารอบข้างแล้วก็นาตัวเอง ไม่ใช่นาผม ผมเป็นแค่เส้นทางที่นำพวกท่านไป ส่วนสำเร็จไม่สำเร็จ ก็อยู่ที่พวกท่านมองนาข้างๆ มองนาตัวเอง มองนาคนอื่น ว่าเขาใส่อะไรทำอะไร ดีหรือไม่ดี ตามเขาไปนะครับ แล้วจะรู้ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ